บริษัทซูเลียนประเทศไทยจำกัดนะคะร่วมกับสำนักงานอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสวันวาเลนไทน์ สองพันยี่สิบห้า ต่อเนื่องเป็นปีที่สามนะคะโดยในครั้งนี้ได้ถูกจัดขึ้นณโครงการ First Avenue Community Mall อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเพื่อเปิดโอกาสให้กับทุกคู่รักนะคะได้ร่วมเฉลิมฉลองวันแห่งความรักด้วยความอบอุ่นและมั่นใจนะคะไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพร้อมมอบเงินรางวัลพิเศษนะคะเงินสด ห้าพัน บาทจำนวน สอง รางวัล และสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงหนึ่งรางวัลนะคะเพื่อเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับคู่รักที่เข้าร่วมกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในครั้งนี้โดยในปีนี้นะคะมีคู่รักเข้าร่วมจดทะเบียนสมรสจำนวน ห้าสิบสอง คู่โดยภายในงานนะคะได้รับเกียรติจากคุณไพโรจน์จึงธนาเจริญนะคะในอำเภอบางบัวทองพร้อมด้วยคุณอัยรินทร์จุลจักรวงศานะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทซูเลียนประเทศไทยจำกัดมาร่วมแสดงความยินดีนะคะและเป็นสักขีพยานให้กับทุกคู่รักที่เข้าร่วมจดทะเบียนสมรสในวันนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
เราจัดมาเป็นปีที่สามแล้วนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยงานราชการคืออำเภอบางบัวทองนะคะ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเรามีความคิดที่เราอยากจะเปิด ให้มีการจัดนอกสถานที่อะค่ะเรื่องการจดทะเบียนสมรสอะค่ะก็เลยไปขอปรึกษากับทางหน่วยงานราชการอำเภอบางบัวทอง ซึ่งทางอำเภอบางบัวทองก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะมาร่วมงานกับเราอะค่ะ ความสำคัญเหรอคะก็คืออยากให้แบบ เหมือนจำเจนะคะที่อยู่ที่อำเภออะค่ะก็อยากให้มันนอกสถานที่บ้าง แล้วทางบริษัทเราเนี่ยก็มีสถานที่เพียงพอที่จะเปิดรับทุกๆคู่สมรสนะคะนะคะ มาร่วมที่นี่ จากที่จัดมาสามปีปีนี้ท่านคู่สมรสเนี่ยมามากมากเกินที่เอ่อเราคาดคิดไว้นะคะ เราก็เลยมีแผนกันว่าใช่ไหมคะปีหน้าเนี่ยเราอาจจะต้องเรียนเชิญท่านผู้ว่ามาแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จัดเวทีให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ของรางวัลอาจจะมีมากขึ้นด้วยนะคะ ก็อยากจะแสดงความยินดีกับคู่สมรสนะคะ หญิงชายชายหญิงหรือคู่สมรสเท่าเทียมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความรักตลอดไปนะคะ รักกันยั่งยืนนานนะคะ จนเหมือนวันนี้ที่ท่านมานะคะ อีก ยี่สิบ ปีก็เหมือนวันนี้นะคะ ความรู้สึกเดียวกันค่ะ
ก็ดีใจนะคะที่มีวันนี้นะคะ จริงๆเราก็รักกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาจดทะเบียนก็ทำให้เราเอ่อแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณบริษัทซูเลียนนะคะ ที่ให้โอกาสเรา
คบกันมา ยี่สิบเก้า ปี แล้วก็วันนี้เป็นวันที่รอคอยนะคะ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณบริษัทซูเลียนมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่
ขอบคุณท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ